มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน
เอ้ามีข้าวตัวนี้เหรอ
มาพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะทุกคน
หายาก
อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะคะอ้ายชายกะมาหดทุเรียนคือเก่าค่ะทุกคนมื้อนี้
โตไวๆโตไวๆโตไวๆ
มารดน้ำต้นทุเรียนค่ะ เออ หลังจากที่
ฝนไม่ตกเลย
เอ่อ ฝนตกอยู่อ้ายชายสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
เอ้ยดูคักค่ะทุกคนอ้ายชายเฮา
ไปทาหน้ายางช่วยพ่อมา
เออเมื่อกี้นี่อัน เพิ่นไปทาหน้ายางค่ะทุกคนไปทาหน้ายางอยู่สวนเทิงเนาะค่ะเนาะเออ เดี๋ยวน้ำยาสิเอาคลิปลงให้เบิ่งอยู่ค่ะทุกคนอ้ายชายนะคะ ไปทาหน้ายาง นะคะ เตรียมตัวที่จะกรีดยางนะคะ ทุกคน อืมพอทาหน้ายางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาหน้าใต้นะคะ มาส่องเบิ่งต้นบักทุเรียนคือเก่าค่ะทุกคน อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะค่ะ หดต้นบักทุเรียนค่ะทุกคน เพิ่นก็ยังอยู่ดีเนาะค่ะ สดชื่นดีอยู่ค่ะ มาดูแลเอาใจใส่เพิ่นซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะเนาะ เอ้ยดูคักค่ะทุกคนอ้ายชายเฮา เป็นจั่งใดแหน่อ้ายต้นบักทุเรียน
ก็
ชื่นดีบ่
สูงเท่าเดิม
เออ
แต่มียอดแตกนะ
ยอดแตกมียอดแตกแล้วบ่
มียอดป่งมาใหม่
ยอดโป่งมาใหม่แล้ว
อีกขันนึง
อืม หดจักคุนี่
สามคู่มาตรฐาน
หดมาตรฐานสามกะคุ แต่ว่าฝนมันก็ตกทุกมื้ออยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเราก็เราก็ต้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาหดเพิ่นไว้
เผื่อมีแมงลง
เออ เผื่อมีแมงมีหยังลงซี้นะเรามาเบิ่ง
แมงกินนูนมากินใบ
เออ เห็นแต่ อั่น น้องนกบอกเพิ่นว่ามีแมงจีนูน แมงจีนูนมันมักมากินใบต้นบักทุเรียนน่ะค่ะทุกคน
ระบบสปริงเกอร์มือ
สปริงเกอร์มือ <laughs> เออ เจ้าคือเฮ็ดดีแท้
ถ้าให้เร็วมันจะละลายมันจะซึมไปหมดก่อน
เออ ที่จริงแถวนี้ก็อยากปลูกผักอยู่เดะค่ะทุกคน
รอพ่อเจาะบาดาล
เออ รอ รอเพิ่นเจาะน้ำบาดาลก่อนนะค่ะ คันเจาะน้ำบาดาลเรียบร้อยแล้วนี่ก็สิทำการปลูกผักเด้อค่ะ
พอละเดี๋ยวอาจฝนจะอาจจะตกอยู่
เออ ฝนก็ตกเกือบทุกมื้อเนาะ เออ นี่ค่ะ
มันไม่แน่นอนพยากรณ์บางที
เออบ่แน่นอน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะตกนิดเดียวอะไรเงี้ย
อืม มาทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะค่ะทุกคน มาซุมื้อ นะคะ อากาศก็ดีดีค่ะหม้องนี้ลมพัดเย็นเย็น นะคะ มื้อวานนี่ก็ไปเก็บผักบุ้งนะคะ อยู่โซนโซนทางพู้น ข้าวก็เขียวขึ้นกว่าเก่าค่ะทุกคนนี่ค่ะ
ดีนะขึ้นมาก่อนฝนไล่
อืม ดีที่มื้อวานนี่มื้อวานนี่ขึ้นมาก่อนขึ้นมานั่งคราวเดียวค่ะทุกคน ฝนตกห่ำ ฝนตกไล่เลยค่ะบัดนี้ พากันลืมเอาฮอดผักบุ้ง <laughs>
กลับมาอีกรอบนึง
ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเอาผักบุ้ง ฝนตกแรงเนาะค่ะ ตกบัดนี้ลมพร้อมค่ะ คันตกซื่อๆก็โอเคอยู่ เออ บัดนี้ลมแรงนำค่ะทุกคน ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวเพิ่นก็เริ่มงามขึ้นทุกมื้อทุกมื้อนะคะเนาะ เออ เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะคะทุกคน
มีเห็ดกระด้าง
ฮะ
เห็ดกระด้าง
เห็ดอิหยังเห็ดกระด้าง
เน่ามันแข็งแล้ว
นี่ล่ะค่ะทุกคนลำไยก็ถ่ายทำนะคะ <laughs> ถ่ายทำวิถีชีวิตของเราล่ะค่ะ แล้วก็กิจวัตรประจำวันของเราเนาะค่ะ เอ่อ มาให้ทุกคนได้รับชมนำกัน แล้วก็เป็นการบันทึกเรื่องราวของเรานะคะ เออ แต่ละมื้อแต่ละวันว่าเราเฮ็ดหยังแหน่นะคะ เออ ลำไยก็แบบว่าเก็บภาพความทรงจำนะคะ เอามาไว้ท่าเบิ่งนะคะทุกคน ยามคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะเนาะ
ไปบ้านหนองตีนหนองตีนเผือก
ฮะ ไปบ้านอะไรนะ
บ้านหนองตีนเผือก
บ้านหนองตีนเผือก
ไปดูที่ต่อซาเล้งอ่ะ
ที่ต่อซาเล้งบ่
อืมจะเอาซาเล้งไปต่อจะได้ขี่ขี่รถซาเล้งมาไม่ใช่เอารถเก๋งมา
อา บัดนี้อาจารย์ก็สิ เดี๋ยวสิไปต่อ อั่น สิเอามอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนไปต่อเฮ็ดเป็นซาเล้งนะคะ เวลามานะคะ อ้ายชายก็สิได้ขี่รถซาเล้ง
พาลาเต้มาด้วย
เออ สิพา อั่น น้องหมาลาเต้มานานำค่ะทุกคน
มาเป็นเพื่อนแล้วแม่ไม่ได้มาแล้ว
แต่ว่าอั่น เออ เพิ่นสิบ่ให้ลำไยมานำแล้วว่าซั้น เพราะว่าลำไยก็เริ่ม เริ่มท้องแก่แล้วเนาะอ้ายเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
เออ คัน แต่ว่าคัน คันมา คันอยากให้ลำไยมานำนี่ก็คือต้องเอารถ รถยนต์มานะคะ
รถยนต์มา
เพราะว่ามัน มันก็สินิ่มกว่ากันน่ะค่ะ
ซาเล้งมันสะเทือน
คันซาเล้งนี่มันสิ
มันทะเนียน
มันสิทะเนียน <laughs> เขาเอิ้นทะเนียนบ่ มันสิทะเนียนหลาย ทะเนียนแรงนะคะ เพราะว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเรา อั่น ทางก็ อั่น บ่ค่อยดีเนาะค่ะ บางช่วงจั่งซี้เราก็ต้องค่อยค่อยขี่มาแม่นบ่ล่ะ อืม คัน คันรถเก๋งนี่มัน เพิ่นก็สิมีโช้คมีหยังที่มันแบบนิ่มกว่าจักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ เออ ก็ค่อยค่อยมาจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อืม นั่นแหละค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวหลังจากรดต้นบักทุเรียนเรียบร้อยนะคะเนาะ เออ มาส่องเบิ่งแล้วแม่นบ่คะ เดี๋ยวก็สิไปบ้านหนองตีนเผือก ไปถาม อั่น ซาเล้งนะคะ ไปถามไอ้ ว่าราคาเท่าใดเนาะค่ะเนาะ
ดูแบบด้วย
ไปดูแบบว่าสิเอาไปเลือกแบบว่าสิเอาแบบจั่งใดจั่งใดนะคะทุกคน
ไปเลือก
อืม นี่แหละเนาะค่ะก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยทำไปค่ะทุกคนค่อยไปทีละก้าวนะคะเนาะ อืม
ก้าวเล็กๆแต่ว่ามั่นคง
ก้าวเล็กๆของเรานะคะค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
เพื่อน้องเพนนี่
อืมเพื่อน้องเพนนี่บ่
อีกสองเดือนก็เจอกันแล้ว
<laughs> อีกสองเดือนนะคะทุกคนอีกสองเดือน
สองเดือนหน่อยๆ ประมาณสองเดือน
เออ ประมาณสองเดือนนิดๆนี่แหละค่ะทุกคนสองเดือนกว่านิดๆนะคะเนาะ เออ
แต่ดิ้นหนักเลยตอนนี้
เออ ตอนนี้น้องเพนนี่ก็ดิ้น ดิ้นแน่บ่ดิ้นแน่เนาะค่ะเนาะ อืม ลำไยก็เริ่มท้องใหญ่เรื่อยๆก็เมื่อยเร็วเด้อค่ะซุมื้อนี้เมื่อยบัดนี้ อิหยังก็แล้วแต่ค่ะทุกคน น้ำหนักค่ะ
แปดสิบแล้ว
น้ำหนักสิฮอดแปดสิบแล้วทุกคน เออ น้ำหนัก น้ำหนักลำไยน่ะขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าลำไยกินข้าวแซ่บนะคะ แล้วก็แฮ่งเฮ็ดกับข้าวแบบว่าแซ่บๆแหมค่ะ เฮ็ดกับข้าวทำกินเองเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินเองแล้วบัดนี้ แซ่บซั้นแหล้วค่ะทุกคนเนาะ <laughs> อ้ายชายก็แฮ่งเฮ็ดกับข้าวแซ่บบัดนี้ เออ
ทำช่วยกันนั่นแหละ
เออ ก็ทำช่วยกันนะคะ แล้วบัดนี้ เออ แซ่บเนาะ เออ ลำไยก็กินข้าวแซ่บ กินเบิดตลอดบัดนี้ เออ กินอิหยังก็แซ่บแหมค่ะทุกคนลำไยน่ะ
เป็นเน่แย่งกินหรือเปล่า
อืม
เป็นเน่ดูดไปหมดแล้ว
เออ บ่รู้ว่า อั่น สิลงลูกหรือลงแม่ <laughs> เออ
เออ
ง่ายาง ง่ายางเพิ่นหุสังกะสี
เออ ไม่ตัดไม่ได้มีดนะ
อืม นั่นล่ะค่ะทุกคน บัดนี้ น้ำหนักก็ขึ้นนะคะ ก็อย่าดอกเนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลดทีหลังนะคะ หลังคลอดค่อย ค่อยมาลดน้ำหนักเอาทีหลังนะคะ นี่เนาะค่ะ ก็คือเป็นวิถีอีสาน วิถีชาวไร่ชาวนาบ่อ้าย
ชาวสวน
ชาวสวนชาวสวน
ผสม ผสมผสาน
สวนผสมผสานนะคะทุกคน
อาจจะเป็น
เอออยู่บรรยากาศ บรรยากาศ
อาจจะเป็นพ่อค้าด้วย
อีสานบ้านนาเรานะคะเนาะ
เดี๋ยวถ้าอยู่ตัวอาจจะเป็นพ่อค้า
เออ อ้ายชายว่าถ้าอยู่โตแล้วก็อาจสิเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะเนาะ
มีของขายตลาดนัด
เออ อาจสิมีของขายตลาดนงตลาดนัดก็คือว่าเราก็มาเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยก่อนค่ะ เบิ่ง เบิ่งว่าเพิ่น
ตอนนี้อยู่ระหว่าง เอ่อ
เพิ่นมักกินหยังเพิ่นเฮ็ดหยังนะคะ
ตั้งตัว
เราก็มานี่ล่ะ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยก่อนเนาะค่ะ พอคันมาปุ๊บเฮ็ดปั๊บหรือนู่นนี่นั่นจั่งซี้ เรา เราบ่เบิ่งบ่หยังนี่มันก็
ดูจังหวะก่อน
เออ บ่เบิ่งจังหวะก่อนนะคะทุกคน เบิ่งจังหวะ เบิ่งทิศทาง
ทิศทางลม
ทิศทาง เขาเรียกว่าอะไร ทิศทางลมบ่
อืม
เบิ่งจังหวะ เบิ่งทิศทาง เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อนเนาะค่ะทุกคน ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อืม
อีกอย่างเรามีลูกด้วยยัง
อืม อีกอย่างเรา เรา เรามีลูกนะคะ ลำไยก็ท้องก็หยังก็เฮ็ดช่วยเพิ่นได้บ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะ อืม ก็ได้ให้กำลังใจอ้ายชายเรานั่นล่ะค่ะ อ้ายชายเราก็เก่งเก่งค่ะทุกคน เก่งคัก เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างค่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็น เพิ่นเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็เฮ็ดเป็น
เพียงแค่ว่าทำได้ แต่ยังไม่ทำดี
เออ เออ
ยังไม่ดี แค่ทำได้เฉย
เออ เพิ่นว่าแค่ทำได้แต่ว่ายังไม่ถึงกับทำดี
อืม
อืม
ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ก็นั่นแหละ ก็พัฒนา พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เออ ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ดีตรงที่ว่าได้นี่แหละ
ได้
ได้อยู่กับลูกกับเมียเนาะอ้ายเนาะ
พ่อกับแม่ก็คอย
เออ แล้วก็
ช่วยเหลือ พ่อกับแม่ก็
เออ
สอนก็
พ่อกับแม่ก็สอน
อะไรมีอะไร
เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็สอนดีอยู่เดะค่ะ อืม พ่อกับแม่ก็เริ่มแก่เริ่มเฒ่าไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะทุกคน บั้นปลายชีวิตของเราเนาะค่ะเนาะ เออ เราก็นี่แหละก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็มาเรียนรู้นะคะ มาเรียนรู้การทำไร่ทำนา มาเรียนรู้การเฮ็ดสวนนะคะ พ่อกับแม่เพิ่นพาเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดตามเพิ่นไปนะคะทุกคน อืม
ที่จริงก็มีพื้นฐานตอนเด็กแหละ แต่ว่ามัน
เออ มี มีพื้นฐานตอนเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ เพราะว่าตอน
อ่า
ตอนเป็นเด็กน้อย เพิ่นก็พาเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ เออ เพิ่นก็พาเฮ็ดพาทำอยู่แล้วแต่ว่า
ก็ทำเพราะว่ามัน
เออ
มันยุคสมัย
เออบัดนี้
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ยุคสมัยเปลี่ยนไป
การทำมันไม่เหมือนเดิม
การทำไร่ทำนาก็บ่คือเก่าค่ะทุกคน แต่สมัยแต่กี้ต้องดำนาเดะนะค่ะ มานอนนาแล้วก็มาดำนา สั่วสิดำนาแล้วก็เป็นสองสามเดือนพู้นเนาะอ้ายเนาะ
แต่ว่าการกรีดยางมันเป็นเรื่องใหม่
เออ
เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ทำ
เออ แต่ว่าการกรีดยางนี่เป็นเรื่องใหม่นะคะ เพราะว่าแต่น้อยน้อยบ่ทันได้มียางเนาะแต่กี้เนาะ ตั้งแต่น้อยน้อยตั้งแต่สมัยแบบน้อยน้อยนะ
ตอนอยู่บ้าน
เออ ตอนอยู่บ้านบ่ทันได้มียาง บัดนี้ยางก็เพิ่งมา มามีนี่ล่ะตอนใหญ่ แล้วก็ ก็เลยเป็นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งเรา เราไปเฮ็ดงานโดน อ้ายชายเฮ็ดงานจักปีล่ะ
โอ้ย ตั้งแต่อายุ
ไปเฮ็ดงาน
ยังไม่ถึงยี่สิบเลย แต่ออกจากบ้านตั้งแต่ สิบ เท่าไหร่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่แหละ
พู้นน่ะออกจากบ้านตั้งแต่สิบห้าอายุสิบห้าปี
อืม ไปก็ไปเรียนด้วย ไปทำงาน
แล้วก็ไปเรียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ทำ
เรียนด้วย ทำงานด้วย
ทำงานบ่แม่นสามสิบกว่าปีแล้วบ่ทำงาน
ทำงาน ทำงานด้านกุ๊กจริงๆก็ประมาณยี่สิบกว่าปี
เออ ยี่สิบกว่าปีนะคะเฮ็ดงาน อืม นะคะ นี่แหละ พอเราเฮ็ดงานไปช่วงระยะหนึ่งนะคะ
อิ่มตัวแล้ว
อิ่มตัว เออ เราก็กลับมาใช้ชีวิตนี่นะคะ อยู่บ้านนอก บ้านนาเราเนาะค่ะ ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งในช่วงบั้นปลายชีวิตของเราเนาะค่ะเนาะ เออ อายุก็นี่แหละ สี่สิบ สี่สิบห้าสิบเนาะอ้ายเนาะ
สี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบกว่าสิเข้าห้าสิบแล้วเดะ เออ อ้ายชายลำไยก็สิเข้าสี่สิบแล้วนะคะ ก็ถือว่าอายุหลายแล้วนะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย